สวัสดีแฟนช่องทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาในส่วนของผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลกลับมาแล้วครับเมื่อคืนครับพวกเขาสามารถเปิดแอนฟิลด์นะครับเอาชนะมาดริดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลกลับมาแล้วครับพร้อมไปเจอซิตี้ในเกมวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับส่วนเกมคู่สองปารีสนะครับพ่ายคาบ้านนะครับไบเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของยูเวนตุสเมื่อคืนก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับลิสบอนแต่สเปอร์ทำได้ดีครับจัดการโคเปนเฮเกนไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนอาร์เซนอลยังฟอร์มแรงครับเมื่อคืนเอาชนะสลาเวียปรากไปศูนย์ประตูต่อสามครับวันนี้ยังมีอีกห้าคู่คัดสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับยังมีอีกหลายคู่ที่น่าสนใจถ้าแฟนๆพร้อมแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะด้วยนะครับ เกมคู่แรกคืนนี้ครับไปกันที่เอติฮัดสเตเดียมไปดูเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คืนนี้จะเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งคู่นี้นะครับตามตารางคะแนนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดอร์ทมุนด์มีอันดับที่เหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างซิตี้นะครับแต่ทั้งสองทีมผลงานถือว่ามีความใกล้เคียงกันชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็มีเจ็ดคะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียเนี่ยเป็นทางฝั่งของทางดอร์ทมุนด์ครับที่ได้บวกไปห้าส่วนซิตี้นั้นบวกไปสี่ครับก็รั้งอันดับที่หกและเจ็ดตามลำดับการเจอกันของคู่นี้ถ้าเอาในรอบห้าเกมหลังเป็นตัวตั้งซิตี้ถือว่าทำได้ดีกว่าเพราะสี่เกมหลังสุดชนะไปสามเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดไปเล่นที่บ้านของดอร์ทมุนด์จบที่ไร้สกอร์แต่ตลอดการเจอกันเก้านัดที่ผ่านมากำแพงส่วนใหญ่ยังต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ครับที่เก็บไปนอนเนาะมากกว่าหกเกมครับส่วนทางฝั่งของซิตี้ในรอบหกนัดหลังชนะไปทั้งหมดอยู่ห้าเกมครับมีแพ้ไปหนึ่ง สองเกมหลังสุดเอาชนะสวอนซีและบอร์นมัธทีมฟอร์มแรงไปสามประตูต่อหนึ่งมีสะดุดแพ้แอสตันวิลล่าไปหนึ่งเกมนะครับในรอบหกนัดที่ผ่านมาพวกเขาตีบวกกำแพงได้มากกว่าห้าเกมครับและหลุดไปเพียงแค่เกมเดียวส่วนดอร์ทมุนด์ครับในรอบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปสามครับแล้วก็มีเสมอไปหนึ่งแต่กำแพงก็เก็บไปสามเกมก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจทั้งในเรื่องของกำแพงและผลการแข่งขัน ในบ้านของซิตี้ครับห้าเกมหลังสุดสถิติยังคงชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการออกไปเยือนของดอร์ทมุนด์อาจจะมีสะดุดกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่กำแพงของพวกเขายังบุกได้เบ็ดเสร็จห้าเกมหลังยังบุกได้มากกว่าสี่เกมนะครับ การจะทำเบื้องต้นทางฝั่งของซิตี้ใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เหมือนเดิมครับตัวเป้ายังคงเป็นเออร์ลิง เบราฮาแลนด์นอกจากนี้ยังมีฟิลโฟเดนนะครับไรเดอร์ซิเวนโยลงไปถึงโดกูกองหลังก็จะมีดีอาร์สโตนนะครับแล้วก็จะมีดอนนารุมาเฝ้าเสาส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับดอร์ทมุนด์ก็จะนำทัพมาด้วยกูราซี่นะครับอาเดยามี่สวิเซอร์กองหลังใช้เป็นซูเบโตเบกและผู้รักษาประตูเป็นโคเมนครับ ซึ่งเกมนี้ในส่วนของผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงครับถ้าเป็นซิตี้ต้องให้ไปที่เออร์ลิง เบราฮาแลนด์ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนก็ต้องเป็นกูราซี่นี่แหละครับพีเบสเซก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุดของดอร์ทมุนด์ณตอนนี้เกมก่อนเจอกันมาครับจบที่ไร้สกอร์แต่การครองบอลต่างๆนะครับก็ยังเป็นทางฝั่งของซิตี้ที่เหนือกว่าเกมนี้กำแพงไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า และสูงต่ำไปที่ สาม จุดสามห้า กำแพงค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมายังไงก็ต้องมองไปที่ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานของพวกเขานะครับในรอบสองเกมหลังก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดเหมือนกันส่วนเกมที่แพ้วิลล่าถือว่าผิดแผนไปหน่อยครับเกมนี้ลุงพลก็ยังมองว่าพวกเขาจะสามารถเปิดบ้านและเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้อย่างไม่ยากเย็นเกมนี้สองประตูลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าน่าจะทำได้แบบไม่ยากเย็นครับไปลุ้นลูกที่สามยาวๆกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สำหรับเกมคู่ที่สองคืนนี้ครับไปกันที่คลับบรูซนะครับที่พวกเขาจะต้องเล่นกับทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาซึ่งตามตารางคะแนนในปัจจุบันทางฝั่งของเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปหนึ่งแพ้สองมีอยู่สามคะแนนส่วนทางฝั่งของบาร์ซ่าครับชนะไปสองและแพ้หนึ่งมีหกคะแนนรั้งอันดับที่เก้าคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับดังนั้นไปดูผลงานของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่คลับบรูซก่อนเจ้าบ้านลงสนามไปแล้วห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่นะครับมีแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปหนึ่งเกมแพ้แบบหมดลูกพอสมควรครับพวกเขาจบที่สี่ต่อศูนย์เลยนะครับเกมที่เล่นจากบาเยิร์นมิวนิกนัดนั้นหลังจากนั้นครับพวกเขาก็สามารถที่จะเอาชนะรอยัลแอนเวิร์ปมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีเกมที่เอาชนะอาลาสหกต่อหนึ่งและนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนเรนเดอร์ไปสองต่อหนึ่งนะครับห้าเกมหลังกำแพงไม่บวกเลยครับส่วนทางฝั่งของบาร์ซ่าห้าเกมหลังผลงานก็มีกระท่อนกระแท่นอยู่เหมือนกันครับเกมล่าสุดเอาชนะเอลเช่มาได้นะครับรวมไปถึงเกมที่พ่ายให้กับมาดริดไปด้วยผลงานของพวกเขายังถือว่าลุ่มๆดอนๆครับในรอบห้าเกมที่ผ่านมาตีกำแพงแตกได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งในบ้านของคลับบรูซชนะไปทั้งหมดอยู่สี่ครับมีเสมอไปหนึ่งส่วนทางฝั่งของบาร์ซ่าสองเกมหลังที่ออกไปเยือนพวกเขาเพลี่ยงพล้ำไปนะครับโดยที่ปัญหาตัวเจ็บเจ้าบ้านมีสองรายครับตามรายงานเบื้องต้นส่วนทีมเยือนจะไม่มีกานาบี้รวมไปถึงเบรดี้นะครับและกาเซียผู้รักษาประตูก็เจ็บครับเกมนี้จะต้องไปใช้งานซิสนี่ต่อนะครับคลับบรูซเกมนี้จะใช้แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับกองหน้าตัวเป้าก็จะใช้เป็นทางฝั่งของซาซูดี้ครับแล้วก็บาซ่าจะเป็นตอเรสส่วนแนวรุกต่างๆก็จะมียาวมานะครับประสานงานกับมาคัตดัตฟาดอยู่สองฝั่ง ผู้เล่นที่น่าจับตามองเกมนี้ก็ไปที่น้องเป่ารามินยอมานะครับก็ยังถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับฟอร์มยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ร้อนแรงเบื้องต้นทำคนเดียวไปสามประตูครับอีกสี่แอสซิสต์และเกมนี้ในกำแพงไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับสูงต่ำไปที่ สามจุดห้า ดูจากผลงานส่วนตัวแล้วรวมๆนะครับทางฝั่งของบาซ่าก็อาจจะมีภาษีที่ดีกว่าอยู่เล็กน้อยแต่ฟอร์มช่วงหลังก็ยังค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นอยู่พอสมควรครับเกมนี้จึงขอมองไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างคลับบูชก่อนถ้าแพ้ก็ยังมองว่าพวกเขาจะแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูครับเกมนี้ไปต่อครับลุยกันที่ทางฝั่งของคลับบูชครับ เกมคู่สามครับไปกันที่เบนฟิก้าครับยอดทีมจากโปรตุเกสคืนนี้จะเล่นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทัพในห้างขายยาที่ช่วงนี้ต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สามสิบห้าเรียกได้ว่าเป็นรองบ๊วยเลยก็ว่าได้ไม่ชนะเลยนะครับแพ้ไปทั้งสามเกมและยังไม่มีแต้มส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเสมอสองแพ้หนึ่งมีสองคะแนนครับการเจอกันของคู่นี้เกิดขึ้นครั้งเดียวในปี สองพันสิบสาม และเป็นเบนฟิก้าที่เอาชนะไปเบื้องต้นผลงานของเบนฟิก้าสามเกมหลังสุดเอาชนะอาโรกานะครับไปห้าต่อศูนย์ตามด้วยการเอาชนะทอร์เดล่าอีก สามศูนย์ และกดวิโตเรียกิมาไรอีก ศูนย์สาม หกเกมหลังสุดนะครับเก็บผลผลิตได้มากกว่าห้าเกมครับแล้วก็มีหลุดไปเพียงแค่เกมเดียวส่วนเลเวอร์คูเซ่นห้าเกมหลังสุดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองผลงานยังคงออกมาไม่ค่อยดีสองเกมหลังสุดเนี่ยมีเสมอกับพอดูบอลนะครับลงไปจึงแพ้ไปยูมินิกแบบหมดลูกสามประตูต่อศูนย์นะครับกำแพงห้านัดหลังบุกได้เพียงแค่สองเกมในบ้านของเบนฟิก้าสามเกมหลังสุดชนะรวดครับส่วนการออกไปเยือนของเลเวอร์คูเซ่นก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ขี้เหร่ชนะสองเสมอสองแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวการจะทัพเบื้องต้นทางฝั่งของเจ้าบ้านจะขาดไปสี่รายนะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นก็จะขาดผู้เล่นหลักๆไปอยู่ราวๆหกรายด้วยกันรวมผู้เล่นที่ติดโทษแบนด้วยนะครับนาทางเชล่าเกมนี้ยังไม่พร้อมใช้งานการจัดทัพครับเบนฟิก้าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งโดยตัวจบสกอร์เกมนี้จะเป็นปาฟลิดิสครับที่จะคอยเป็นตัวจบสกอร์ส่วนทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นปาติชิกครับที่จะคอยเป็นตัวเป้าแล้วก็จะมีโคฟาเน่รวมไปถึงตัวกูครับเป็นตัวตั้งเกมนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองครับปาฟลิดิสถือว่าเจ็ดประตูที่ผ่านมาไม่ธรรมดานะครับสำหรับฟอร์มในระดับนี้แล้วก็ในส่วนของการเจอกันในนัดก่อนเบนฟิก้าก็เฉือนมาหนึ่งประตูนะครับกำแพงเกมนี้ไปที่ครึ่งเมตรครับสูงต่ำเนี่ยไปที่ สองจุดห้าสาม เกมนี้ยังขอมองไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเบนฟิก้ายังมองว่าพวกเขาจะเปิดบ้านตกไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้ในเกมนี้นะครับห้าเกมหลังฟอร์มของเบนฟิก้าลูกดันนะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นครับฟอร์มของพวกเขาค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอนะครับเกมนี้ลุงพลขอชี้เป้าไปที่เบนฟิก้าทีมเจ้าบ้านครับ ไปกันที่เกมคู่รองสุดท้ายครับที่เซนต์เจมส์พาร์คสาลิกาดงนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอจากแอตแลนติกบิลเบาทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลทำผลงานได้ดีในเกมยุโรปนะครับชนะไปทั้งหมดอยู่สองเกมครับจากสามเกมแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมไปหกคะแนนส่วนบิลเบาพวกเขาชนะไปหนึ่งเกมนะครับแพ้สองมีอยู่สามคะแนนเท่านั้นครับ ซึ่งผลงานของคู่นี้เจอกันครั้งเดียวเหมือนกันการอุ่นเครื่องปี สองพันยี่สิบสอง เป็นนิวคาสเซิลที่เอาชนะไปผลงานของสาลิกาดงในรอบห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามครับและมีแพ้ไปสองกำแพงก็เลยบวกไปสามเกมส่วนอาร์แลนติกบิลเบาครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแต่สองเกมหลังพวกเขาแพ้ให้กับเกตาเฟ่รวมไปถึงโซเซียดาดกำแพงของพวกเขาไม่ค่อยโสภาครับสิบนัดที่ผ่านมาเก็บผลผลิตได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเจ้าหนึ่งที่เหลืออีกแปดเกมหลุดไปทั้งหมด ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลในบ้านครับยังถือว่าทำได้ดีชนะมาแล้วสี่เกมในบ้านตนเองครับกำแพงก็บวกตามไปด้วยส่วนทางฝั่งของแอตแลนติกบิลเบาหากเกมหลังที่ออกไปเยือนไม่ชนะใครและกำแพงก็หลุดไปทั้งหมดเช่นกันตัวเจ็บเจ้าบ้านขาดแอนโทนีเกินดอนชิฟเปียนะครับที่ยังรอต้องรอเช็คอาการส่วนเลฟราเมนโตหมดสิทธิ์แน่นอนครับส่วนผู้มาเยือนก็ถือว่าขาดผู้เล่นตัวหลักไปแล้วรายไม่ว่าจะเป็นซันเชสหรือแมตเตวิลเลียมการจัดทัพเบื้องต้นนิวคาสเซิลใช้แผน สี่ สาม สาม ตัวเป้าควรจะเป็นในส่วนของพี่นิกนะครับเวอร์จูมาเร่เป็นตัวจบสกอร์แล้วก็จะมีเบอร์ฟี่กับบานส่วนตรงกลางใช้เป็นตัวนาลี่โจลิงตันและกิมไรในแขนเนื่องฝั่งของบินเบาก็จะเป็นโกลูเซต้าครับที่จะคอยเป็นตัวเป้าแล้วก็จะมีโกเมสครับเป็นตัวต่ำขนาดข้างไปด้วยวิลเลียมเกมนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองยังไงก็ต้องให้ไปที่พินนิกครับเกมล่าสุดยิงประตูได้นะครับแต่ทีมไม่ชนะครับยังถือว่าน่าเสียดายแต่ถ้าเป็นฟอร์มส่วนตัวยังไงก็ต้องบอกว่าพี่นิกผลงานแจ่มแมวสุดๆครับเกมนี้กำแพงเบื้องต้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ดูจากภาพรวมแล้วนะครับเกมนี้ยังไงลุงพลก็ยังมองไปที่ทางฝั่งของทัพสาลิกาลงหยุดดีครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบในเรื่องของตัวผู้เล่นและฟอร์มที่สม่ำเสมอเกมนี้ก็ต้องให้ไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมเจ้าบ้านส่วนทางฝั่งของบินเบาอาการน่าจะยังไม่ฟื้นครับเกมนี้ลุงพลล้มโต๊ะจัดหนักให้ไปที่นิวคาสเซิลครับ เกมคู่สุดท้ายครับไปกันที่คาราบักครับที่คืนนี้พวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ เบื้องต้นครับตามตารางคะแนนในปัจจุบันครับทางฝั่งของคาราบักพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาชนะไปสองครับเสมอไม่มีแพ้ไปหนึ่งมีหกคะแนนเท่ากับเชลซีที่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งเช่นกันเจอกันมาสองครั้งสำหรับเกมหาของทั้งสองทีมนะครับเชลซียิงสั้นลืมพากลับบ้านสองเกมที่เอาชนะกันไปเนี่ยรวมๆแล้วคาราบักโดนเชลซีสอยไปสิบประตูเลยนะครับและไม่สามารถยิงคืนได้ด้วยห้าเกมหลังของคาราบักมีแพ้ให้กับบินเบาไปหนึ่งเกมครับก่อนจะเสมอกับฮาเคสว่านะครับแล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะในส่วนของมูการไปสองต่อศูนย์แต่กำแพงไม่ค่อยสวยครับสำหรับคาราบักส่วนเชลซีผลงานแจ่มครับห้าเกมหลังมีแพ้ซันเดอร์แลนด์ก่อนจะเอาชนะวูฟแฮมตันแบบพึ่งขึ้นคอและล่าสุดก็เอาชนะสเปอร์ไปแบบฉุนเฉินเช่นกันแต่กำแพงดีมากเพราะบวกได้มากกว่าสี่จากห้าเกมหลังครับ ในบ้านของคาราบักชนะไปสี่ครับเสมอหนึ่งกำแพงเก็บไปสามส่วนเชลซีเนี่ยบวกมาแล้วสี่เกมติดจากการออกไปเยือนนะครับผลงานค่อนข้างที่จะทำได้ดีโจบามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่เชลซีมีอยู่ห้ารายโคลพาลเมอร์ไม่พร้อมเช่นเดียวกันกับเนโต้คาราบักครับในการจัดทัพเบื้องต้นใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมีดูรันเป็นตัวเป้านะครับส่วนเชลซีจะใช้เป็นดีแลบมีเอสเตอร์วาลนะครับที่จะอยู่ริมเส้นทางฝั่งขวาก็ต้องบอกว่าเกมนี้ rotation หลายตำแหน่งเลยนะครับผู้เล่นที่น่าจับตามองให้ไปที่เลียมดีแลบผลงานถือว่า ยังไม่ทำประตูนะครับแต่เขามีปัญหาการบาดเจ็บก่อนที่จะกลับมาแล้วโดนโทษแบนต่อเลยนะครับเกมนี้ก็มาดูครับว่าจะแผงฤทธิ์ได้หรือไม่เกมก่อนเจอกันมาทางฝั่งของเชลซีจัดไปสี่ดอกเน้นๆครับเกมนี้กำแพงจึงอยู่ที่เม็ดครึ่งสูงต่ำไปที่ สาม มจุดสามห้า เกมนี้นะครับลุงพลยังมั่นใจว่าทางฝั่งของเชลซีจะไม่ถล่มเหมือนครั้งก่อนที่ผ่านมาครับเนื่องจากมีการโรเตชั่นผู้อาผู้เล่นนะครับทำให้อาจจะมีในส่วนของดาวรุ่งลงสนามเยอะขึ้นดังนั้นความเด็ดขาดก็จะหายไปพอสมควรเกมนี้ลุงพลจึงขอมองไปที่ทีมรองครับสำหรับคาราบักยังหวังว่าพวกเขาจะสามารถแบ่งผลผลิตจากเชลซีมาได้เกมนี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างคาราบักครับ ห้าคู่คัดของลุงพลคืนนี้จัดมาฝากเน้นๆครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ไปเรียนที่เกมคู่แรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับซิตี้ที่จะต้องดวลกับทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมนี้ลุงพลยังชี้เป้าไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังมองว่าพวกเขาจะสามารถผ่านสีเหลืองไปได้ส่วนเกมคู่สองคลับบรูซเจอบาร์ซ่าผลงานของบาร์ซ่าช่วงหลังก็ไม่หลุดนะครับดังนั้นลุงพลจึงขอมองไปที่ทีมรองอย่างคลับบรูซก่อนส่วนเกมคู่สามไปที่เบนฟิก้าครับเล่นกับทัพในห้างขายยาที่ฟองลุดเกมนี้จะไปที่เบนฟิก้าส่วนเกมคู่สี่ยังไงก็ต้องเป็นนิวคาสเซิลครับทันดูฟอร์มของบิลเบาส่วนคู่สุดท้ายให้ไปที่ทีมรองอย่างคาราบัคคืนนี้หวานเจี๊ยบครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดครับห้าคู่ที่ลุงพลนำมาฝากหลานก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ